ของทุกชาวบ้านค่ะ
ครับไปดูเรื่องของของดีทั่วไทยนะครับ เราจะพาไปที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ที่นั่นที่ดังมากก็คือเรื่องของการแข่งเรือยาวประเพณี
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะแข่งเรือยาวเนี่ยก็มีพิธีสำคัญที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือพิธีแห่ผ้าป่าหัวเรือเพื่อถวายผ้าห่มหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นตามความเชื่อดั้งเดิม ประเพณีดั้งเดิมนะครับ แล้วก็เป็นประเพณีที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมเพราะมีความสวยงามเป็นอย่างมากครับ
นี่แหละค่ะจัดด้านหน้าวัดพระพุทธชินราชเลยนะคะเพราะว่า
ครับ
หน้าวัดเนี่ยก็จะมีริมสองฝั่งแม่น้ำนะคะสวยงามมาก
น้ำน่าน ครับ ก็ผ้าป่าหัวเรือเนี่ยครับเป็นประเพณีของพุทธศาสนิกชนนะครับที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำน่านสองฝั่งทั้งทิศเหนือทิศใต้ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จำนวน 21 แห่งด้วยกันได้ร่วมกันนำผ้าป่าที่เรียกว่าผ้าป่าหัวเรือขึ้นเรือแล้วก็ล่องมาตามน้ำนะครับ
ค่ะ
มาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุรวมแล้ว 21 กองพร้อมกับนำผ้าห่มหลวงพ่อพระพุทธชินราชตามประเพณีไทยโบราณถือว่าเป็นการสืบทอดประเพณีดั้งเดิมของชาวพิษณุโลกครับ
ประเพณีนี้นี่นะคะเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะในทุกๆปีชาวบ้านตำบลวัดพริกวัดท่าโรงชุมชนสองฝั่งลำน้ำน่านทางทิศใต้ของอำเภอเมืองพิษณุโลกก็จะนำผ้าป่าบรรทุกเรือพ่วงไปทางลำน้ำน่านผ่านไปถึงวัดไหนก็จะทอดผ้าป่าวัดนั้นเรื่อยไปจนถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่เมื่อเสร็จพิธีค่ะก็จะมีกิจกรรมฉลองผ้าป่าด้วยเพลงเรือเพลงเกี้ยวพาราสีและการละเล่นบนเส้นทางน้ำกลับสู่ชุมชนของตนนั่นเองค่ะ
ครับ ปัจจุบันนะครับพิธีทอดผ้าป่าหัวเรือจะปฏิบัติเป็นประจำทุกปีก่อนที่จะมีการแข่งขันเรือยาวประเพณีถือได้ว่าเป็นของดีประจำจังหวัดพิษณุโลกปีนี้กำหนดการก็จัดขึ้นในวันที่ 20 แล้วก็ 21 กันยายนนะครับพุทธศาสนิกชนที่อยากมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าหัวเรือตามประเพณีโบราณสามารถไปร่วมงานได้ที่บริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะคะถ้าเกิดไปเที่ยวก็ได้ทำบุญกันด้วยนะคะ
ครับ ใช่ก็ไปดูกีฬามันๆแบบไทยๆนะครับโดยเฉพาะ
ใช่โดยเฉพาะคนพาก
ใช่เคยไปนั่งดูนะผมก็ดูโหไม่รู้เขา
สนุกมาก ทำไมพากเก่งหายใจทางไหน
หายใจตอนไหนโอ้โห
<laughs> เป็นทุกที่นะคะแต่นี่คือสีสันและก็เสน่ห์นะคะของการจัดกิจกรรมทางเรือแบบนี้นะคะหาดูได้ยากนะคะมีแค่ไม่กี่พื้นที่ที่ดังๆก็อย่างเช่นจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอยุธยานะคะ
ครับ ครับ ครับอุบล
อุบลด้วยเหมือนกันอีกหลายพื้นที่เราพยายามจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะเพื่อจะให้ทุกคนนั้นเนี่ยได้ช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีไทยดั้งเดิมแบบนี้นะคะไปแล้วก็อย่าลืมไปขอพรไปไหว้พระพุทธชินราชนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าเป็นพระ
ครับ ครับ
คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนี้เลยนะคะ
ครับ